ตัวนี้ก็คือกาแฟค่ะ เป็นสูตร original แล้วก็สูตรส่วนผสมคอลลาเจนนะคะ จะเป็น ginseng แบบว่า original หรือจะเป็น ginseng ที่ผสมกับคอลลาเจนก็ได้นะคะ จะบอกเลยว่า 2 ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะการชาโสมเป็นสุดยอดของราชาสมุนไพรไม่ต้องพูดถึงกันอีกแล้วนะคะ เป็นโสมที่แบบว่ามีแค่กาแฟมีแค่โสมนะคะ ครีมเทียมจากพืช น้ำตาลจากพืชนะคะ ไม่มีไขมันทรานส์เพราะฉะนั้นแล้วเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันไขมันนะคะ ที่มีอาการมือชาเท้าชา ส่วนมากกลุ่มคนเหล่านี้น้ำหนักเกินจะมีอาการมือชาและเท้าชานะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ เป็นกาแฟพันธุ์โรบัสต้าคั่วแบบอ่อนๆ ว่าการคั่วแบบอ่อนๆทำให้คาเฟอีนต่ำเหลือเพียงแค่ 0.1% คือน้อยมากมีคาเฟอีนหรือเปล่า พี่เป็นโรคหัวใจ พี่เป็นโรคความดันเบาหวานน้ำตาลจะขึ้นหรือเปล่า กินไปแล้วน้ำตาลไม่ขึ้น กินไปแล้วไม่บีบหัวใจนะคะ ช่วยในเรื่องของอาการชาตามปลายมือปลายเท้า นิ้วล็อกนะคะ เพราะว่าโสมราชาสมุนไพรเขาจะไปขยายหลอดเลือดค่ะ หลอดเลือดของคุณก็จะเดินดี เดินสะดวก